ชีวิตติดครัววันนี้มาแจกสูตรเมนูอีสานบ้านนา อย่างอ่อมกบที่รสชาติบอกได้เลยว่าอร่อยแซ่บนัวสุด ปกติจะเห็นแต่อ่อมไก่อ่อมหมู วันนี้พาเปลี่ยนเป็นเนื้อกบกันสักหน่อยค่ะ ทานแล้วก็คิดถึงบรรยากาศบ้านนามากๆ งั้นอย่ารอช้าไปจดวัตถุดิบให้พร้อมตามเจ๊แล้วไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยนำข่ามาหั่นแฉลบให้เป็นชิ้นแว่นๆตามแบบเจ๊เลยนะ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปก็นำตะไคร้มาหั่นให้เป็นท่อนๆ ในขนาดที่พอเหมาะพอดี แล้วนำไปพักไว้กับข่าค่ะ นำบวบมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กขนาดพอดีคำ เจเลือกเป็นบวบอ่อนเวลาทำเนี่ยจะได้นุ่มอร่อยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อไปก็นำกบที่ผ่านการลอกหนังและล้างทำความสะอาดแล้ว มาหั่นในส่วนของเครื่องในกบออกก่อนค่ะ จากนั้นก็หั่นให้เป็นชิ้นๆ เนื้อนี่แน่นอวบอ้วนกำลังดีเลย เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้แล้วไปขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ ต่อไปก็มาทำเครื่องแกงกันเลยค่ะ ใส่พริกแดงลงไป ตามด้วยเกลือ แล้วโขลกให้พริกหยาบกันสักหน่อย ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ตามด้วยหอมแดงและกระเทียม ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วโขลกให้วัตถุดิบทั้งหมดแหลกและเข้ากันดีเลย แล้วไปขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ ตั้งหม้อแล้วเปิดไฟกลาง จากนั้นก็ใส่เนื้อกบลงไป ตามด้วยเครื่องแกงที่เราได้โขลกเตรียมไว้ แล้วก็ข่าและตะไคร้ จากนั้นก็เทน้ำปลาร้าลงไปค่ะ แล้วคนให้วัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีเลยนะ เจจะคนไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อกบจะสุกกันสักหน่อย แล้วจึงเทน้ำล้างครกลงไป พอให้มีน้ำคลุกคลิกค่ะ เมื่อแกงอ่อมเริ่มเดือดก็ใส่บวบลงไป ตามด้วยผงนัว ผงปรุงรส น้ำปลา แล้วคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเลยค่ะ ระหว่างที่เจคนนี้ก็คือกลิ่นปลาร้าหอมยั่วน้ำลายเจมาก ทำเอาหิวกันเลยล่ะค่ะ จากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วตามลงไป แล้วก็ตามด้วยผักที่เจได้หั่นไว้ อย่างผักชีลาว ต้นหอม ผักขะแยง แล้วก็ใบแมงลักค่ะ ฉีกใบมะกรูดลงไปเพิ่มความหอมกันสักหน่อย แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนู จากนั้นก็คนให้ผักสุกแล้วก็สลดตัวกันสักหน่อยค่ะ กลิ่นสมุนไพรในหม้อตอนนี้ก็คือหอมมาก เจว่าบ้านข้างๆเนี่ยต้องได้กลิ่นแล้วก็หิวตามเจกันแน่นอนค่ะ เมื่อทุกอย่างเสร็จแล้วก็ปิดไฟ แล้วยกขึ้นจากเตา ตักใส่ภาชนะสำหรับเสิร์ฟ จัดกันแบบจัดหนักจัดเต็มกันไปเลย ยังไงก็ไปลองทำตามเจกันได้เลยนะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ